สามสิบสี่ ปี ที่มีการมอบรางวัลวรรณกรรมสร้างสรรค์ยอดเยี่ยมแห่งอาเซียน หรือรางวัล SEA Write แก่นักเขียนอาเซียนทั้ง สิบ ประเทศ ประเทศไทยได้คัดสรรวรรณกรรมของนักเขียนไทยเข้ารับรางวัลนี้สืบเนื่องต่อกันมาทุกปี นักเขียน SEA Write ของประเทศไทยมีผลงานที่ได้รับรางวัลทุกประเภท ทั้งนวนิยาย เรื่องสั้น และกวีนิพนธ์ รวม สามสิบสอง คน ผู้ที่ได้รับรางวัลคนแรกของแต่ละประเภทมีดังนี้ คำพูนบุญทวี นักเขียน SEA Write คนแรกประจำปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ผลงานที่ได้รับรางวัลคือ นวนิยายเรื่องลูกอีสาน คำพูนบุญทวียังได้รับยกย่องให้เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์ประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ด้วย นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ นักเขียน SEA Write ประจำปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ผลงานที่ได้รับรางวัลคือ กวีนิพนธ์เพียงความเคลื่อนไหว เป็นกวีนิพนธ์เล่มแรกที่ได้รับรางวัล นอกจากเป็นกวี SEA Write นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ยังได้รับยกย่องให้เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์ประจำปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก และนักเขียนรางวัลศรีบุรพา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า อัศสิริธรรมโชติ นักเขียน SEA Write ประจำปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ผลงานเขียนที่ได้รับรางวัลคือ เรื่องสั้นชุด ขุนทอง เจ้าจะกลับเมื่อฟ้าสาง อัศสิริธรรมโชติได้รับยกย่องให้เป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาวรรณศิลป์ ประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ด้วยเช่นกัน ผลงานวรรณกรรม SEA Write ทั้งสามประเภท ได้เป็นต้นแบบการให้รางวัล SEA Write ในปีต่อๆมา นักเขียน SEA Write บางคนได้รับรางวัลถึงสองครั้ง เช่น ชาติ กอบจิตติ นักเขียน SEA Write ประจำปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า และ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ด้วยผลงานประเภทนวนิยาย เรื่องคำพิพากษาและเวลา ชาติกอบจิตติยังได้รับยกย่องให้เป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาวรรณศิลป์ ประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ด้วย วิน เลียววาริน เป็นนักเขียน SEA Write อีกผู้หนึ่งที่ได้รับรางวัล SEA Write ถึงสองครั้ง คือในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ด้วยนวนิยายเรื่อง ประชาธิปไตยบนเส้นขนาน และในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง จากเรื่องสั้นชุด สิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าคน และยังมีนักเขียน SEA Write ที่ได้รับการกล่าวขวัญในฐานะนักเขียนรุ่นใหม่ คือปราบดาหยุ่น นักเขียน SEA Write ประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ผลงานที่ได้รับรางวัลคือ เรื่องสั้นชุด ความน่าจะเป็น นักเขียน SEA Write ของประเทศไทย จึงเป็นเสมือนตัวแทนของนักเขียนผู้มีผลงานดีเด่น โดยไม่จำกัดเพศวัย จากทุกภูมิภาค เป็นผลงานที่สะท้อนภาพลักษณ์ของสังคม เช่นเดียวกับนักเขียนรางวัล SEA Write ของอาเซียนทุกประเทศ